สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม พศ 2566 ค่ะ วันนี้แม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่ 578 นะคะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทาง ชุดล่างปู่ 578 นะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2566 ค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะว่าปู่ 578 จะให้ตัวไหน จะเน้นตัวไหนเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
บ่ได้เฮ็ดเบิ่งจักเที่ยมาเฮ็ดเบิ่งนี่
นบ ครับสูตรร้อยมาลัยมาปู FC ถามมาอยู่ว่าปูเดี๋ยวนี้คือบ่เห็นสูตรร้อยมาลัยของปู
นั่นล่ะ FC ถามมาอยู่
ครับ ครับผม
ปู่ก็บ่ได้เฮ็ดวางหั่นก็นอนโรงพยาบาลบัดนี้มาตะกี้เฮ็ดมันบ่เข้านะบัดนี้มาเฮ็ดลองเบิ่งนะมาคิดจังไดว่าเฮ็ดร้อยมาไล่ลองเบิ่งกันนะมันสิเข้าบ่เด้อ
ครับ
2026 46น่ะ46คือ64 46อะล่ะ64มันได้ตัวนี้ มันก็ออก 12บัดนี้812กับ66มันก็ได้ตัวนี้มันก็ออก44นี่
ครับ ครับ
บัดนี้มันก็ได้2ตัวดิ
ครับผม
ตามที่จริงนี่เลขมันมี3ตัวมันจะไป มี3ตัวมันจะไปมันก็ออก44ตัวนี้ มันออก12 ตามมันก็ไปนี่ไปตัวนี้ไปตัวนี้มานี่2มานี่
ครับ ครับ
มันก็เคยออกน้ำกันอยู่นี่เลขอยู่นี่3ตัวนี่เคยออกน้ำกัน
ครับปู นี่ปูนี่ก็ได้ครับ หมึก
เลขบนมันก็ ไปจังซี่ละเลขบนครับมันไปก็เลย
ครับ
ลักษณะของมันมันไปจังซี่
ครับ อันนี้ตั้ง202บ่ปู
ออก202กับ2 3 4 5 6 7 8 9 0
ครับ
3ล็อก3ตัวนี่มันจะไปบนนี่ แต่ว่ามันบ่ไปน้ำกันมันได้ไปทางนี้มาออก64ออก46บาทนี้814มันก็ไปบนตัวหนึ่ง
ครับ
นี่04บ่ได้
04บ่ได้บ่ปู
บ่ได้04บ่ได้ถือเลขดับแล้วบ่ได้
01ก็บ่ได้ ครับ
แถวนี้ก็บ่ออกแถวนี้ก็บ่ออกแถวนี้ก็บ่ออกน้ำกันมาจากซี่ก็บ่ออกไปจากซี่ก็บ่ออกไปจากซี่ก็บ่ออกอันนี้คือกันนี่
ครับ
บ่ออก
ครับปู
อันนี้ตรงกันก็บ่ออกนี่
6776 8558 94 3012นี่ตรงกันบ่ออก
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับปู
เอาไปมาเลขเฮ็ดไว้อยู่เดี๋ยวนี้9449ก็ถูกตัดแล้ว
ครับ
มันเหลือเลขล่างคู่เดียว
อืม
ผู้ใดไม่ขายลอตเตอรี่ฝากบอกมานี่
มาให้มา
สิซื้อลอตเตอรี่
ตัวไหนปู
ฝากบอกมานี่
มาหาปู
ส่งขายลอตเตอรี่นะ
ครับ
ถ้าผู้ใดเบิ่งเห็น อยู่วัดปู่ที่ศูนย์ก็บอกมานี่แน่
ครับโอ้ยเมื่อกี้เพิ่งออกมาปู
ที่ซื้อลอตเตอรี่
โอ้เมื่อกี้เพิ่งออกมา
ตัวใดเจ้าค่ะปู่ ตัวใดเจ้าค่ะ
4224ตัวเดียว
โอ
โอ้ค่ะ
้
อืม
94มันไปแล้วที่แรกเฮ็ดไว้นะ94กับ
ครับอืม
94กับ24 42 24 94 49นี่มันไปแล้ว94 49นี่
ครับ
ออก46 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7มันตรงกัน มันออก02กับ2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3มันเลยมาออก46ตรงกันมันบ่ออกเห็นบ่หั่น
งวดเมื่อกี้ตรงกันไม่ออก ตรงกันไม่ออกแมนยูปูตรงกันบ่ออกมันออก 446 กับ44
ตรงกันมันบ่ออก มันออก46
46
ตามที่จริงเขาที่จับตัวนี้ละเลขบนแถวนี้
ครับ
มันเลยออก46 ตรงกันมันบ่ออก
อ่า เอาลวดงวดนี้เขาก็จับแถวนี้บ่ปูจับศูนย์
ทั้งบนทั้งล่าง จับตัวเดียวศูนย์นี่
จับศูนย์
งวด
อืม อันนี้ร้อยมาลัยท่านผู้ชมร้อยมาลัย446นะครับหลักกล่าง44นะครับก็จะได้บวกกัน บวกกันมันบ่ปู บวกกันก็จะได้อันนี้
มันบวกผิดบ่ฮึ
บวกผิดนี่ปูนี่
บวกผิดได้เนี่ย
บวกผิดนี่เนี่ยปูเขียนใส่นั่นไหม
บวกผิดแล้วกันน่ะ
เอาร้อยมาลัยเขียนไหมปู446
4 4 6
แล้วก็44
4 4
ครับ
เป็น8
8
0
0
เป็น0 เป็น 8นั่นท่านบวกผิด
0 เป็น8นั่น อันนี้พิษนี่ปูอันนี้พิษนี่เป็นซีนี่
บวกผิดอีหลี
พิษ ครับผม
เป็น8
เป็น0
เป็น0 เป็น 8เป็น8เป็น8
เป็น 8 เป็น6นี่เห็นมาปู
บวกผิด
ครับผม
ตัวนี้ถืออยู่นี่ได้9ได้ 3ได้8 ได้
ครับ ได้ 2
2ได้2ได้1ได้0ได้ 3ได้1ได้4ออก 4 4
ครับ ครับ ออกซีซีอันนี้ปูบอกผิดนี่ร้อยมาลัยเนี่ย
บวกผิด บวกผิดอันนี้บวกผิด
ต้องได้ตัวนี้นี่
ผิด4กับ4เป็น4วันนี้บวกผิด
เป็น 8ครับผม
นี่ละว่ามันไล่ลง6
ลง6ครับ ปูเขียนสรุปบนล่างให้ได้ด้วยปู
เลขล่างบ่
ครับเขียนใส่ใบไม้ทั้งบนทั้งล่างให้นะครับผม สรุปทั้งบนทั้งล่างปูเอานี่จังเข้ม ครับผม
เลข6นี่สงสัยอยู่เด้
ครับปู
4 4 6ออก4 4
ครับ
สรุปบนก็ให้แล้วสรุปบนให้แล้ว
บน เอาบนเอาบนเขียนชุดบน
ล่าง
เขียนชุดบนให้ก้อนในปัว สรุป บ่เขียนบนให้น้ำในปัว
ฮะ
สรุปล่างบน ครับผม อันนี้ก็ชุดบนชุดล่างไปปัว
ชุดบนเนาะเอาบนก่อน
ครับบนก้อนครับ วิ่งศูนย์
ศูนย์ตัวเดียวเอาวิ่งศูนย์
ครับ 08 80
ตัวเดียว
ตัวเดียว
สามตัว
สามตัว
6 0 8
ครับ
8 0 8
ครับจะตอนนี้ปูมันจะพ่อล่าง
0 0 8ล่าง
ล่าง42ดิปู
4 2
ครับ 42กับ 62จะว่ามา68ป่ะปู
ระวังหก มันอยู่แถวเดียวเด้อความห่วงนี่บ่ได้เด้
ครับ
คันมันไปมันจะไปจังซี่เด้เลขตัวนี้
ครับ หมอขัน ขันมามันต้องมาเสียงสิ
เออเออคือจัง 02จังซี่
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ถ้ามันไปมันก็ไปจังซี่
ครับ อันนี้ก็คือว่านี่62นี่26นี่
มันมีเท่านี้
ครับ
64ก็ออกแล้ว
ครับ
คันลอยมาไล่กัน6นี่ คือ12 6เป็น72บ่ได้
ครับ
ระวังตั้งแต่สองหางในเลขล่างมีตัวนี้
ครับสีเน้นคู่ไหนปูเน้นคู่ไหน สีแดงนะปูเอาสีแดงเน้นนะปู
เลขล่างนั่น ตัวนี้เด่นสุดๆเด้อนี่เด้อ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวรองเด้อนี่เด้อ
ตัวร่อง เอาปู่578นะปู หนึ่ง
วันที่ 1 บ่
วันที่ 1 ครับปู ปูดำไม่ย้ำไม่บ่ปูดำ
บ่ฝันนี่มิดๆอยู่มีตั้งแต่ว่า
มีแต่ให้ปริศนา
ปัญหาบักพร้าว7หน่วยนั่นล่ะไปขายให้เจ๊กบักพร้าว8หน่วยไปขายให้เจ๊กเพิ่นว่า
ครับ
ปัญหาเพิ่น
ปัญหาปูดำ
มันก็ตีเอาอย่างนี้นี่
ครับ
7
ปักผ้า8 หน่วย
0นี่บ่มีเออ
ไปขายให้เจ๊กกระลำเปิดรวย ปริศนาปูดำเด้อท่านผู้ชมเด้อที่ปูให้ตั้งแต่ตองวดปูกับฟันให้ชุดบน0 8 0 0 8นะครับผม3ตัว608
บนตัวเดียว
808 008ล่าง42ตัวรอง62 ท่านผู้ชม
มันมีเท่านั้นเด้49ก็บ่ได้
อันนี้ร้อยมาลัยปูลงที่6ปูวา6ค่ะ6คือ62นี่ครับปูเฮ็ดสูตรให้เบิ่ง นะครับ68มาบ่ได้เพราะว่ามันข้ามกันไกลต้อง4ต้องเสียง62 4 08ทั้ง4ก็ไม่ได้62 26 4เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเน้น42เลยนะปูเนาะ
มันมีเท่านี้เลขล่าง
วิ่งตัวไหนล่ะถ้าวิ่งล่าง
วิ่งล่างเนี่ย ถ้าวิ่งล่างกัน วิ่งล่าง นี่มันก็ไปบน
ครับ
นี่ไปล่าง
ครับ
อันนี้ 6 นี่ 6 นี่สงสัยย่านไปหลักร้อย แต่ว่าเลขตาราง
ครับ
เลขตารางเนี่ยวิ่ง 4 โลดตัวเดียว
วิ่ง 4 เอาท่านผู้ชม ล่างวิ่ง 4
มันจะเอาไว้ตัวหนึ่ง
ครับ เหลือตัวหนึ่ง เน้น 42 ร่อง 62 ถ้าวิ่งวิ่ง 4 ท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับเนาะ อันนี้สูตรร้อยมาลัย เอฟซีถามหาร้อยมาลัยได้ 6 ปู่ให้ 62 เป็นตัวร่อง เอาครับ กราบ
เลขนั่น 42 มันเลขเด่นอยู่
ครับผม กราบขอบคุณ
62 มันก็เลข
ขอบคุณปู่ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ